สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาดู อัปเดต โซล่าเซลล์กันนะครับ ตอนนี้ก็ติดตั้งมาถึง มุมตึกแล้วนะครับ ก็ ทั้งโครงทั้งแผงก็ไปได้เยอะแล้ว ไอ้ช่องว่างๆอันนี้ ไม่สามารถติดตั้งได้นะครับ เพราะว่ามันเป็นเฉดเงานะครับ เพราะว่า simulate ดูแล้วเฉดเงามัน มันบังแสงพอดี ทำให้ไอ้โซล่าเซลล์ผลิตไฟ ไปได้ยากนะฮะ โอเค ตอนนี้ก็ ไอ้ งานก็ได้ขึ้นมานิดหน่อยนะครับ ยังไม่มาก เพราะว่าติดปัญหาที่ผลิตลูกปูนไม่ทันนะครับ ตอนนี้ก็ได้อยู่ประมาณ เอ่อ ประมาณสามสตริงนะครับ โอเค มุมในการรับแสงก็ สิบองศา ตอนนี้ก็อยู่ในช่วงติดตั้งแผงอยู่นะครับ ยังไม่ได้ติดตั้ง ห้องอินเวอร์เตอร์ ยังยังอัปเดตให้ดู เยอะไม่ได้ครับ โอเค วันนี้ก็อัปเดตเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณทุกคนที่ช่วยดูนะครับ